พบกับชุดท็อปที่สุด หนึ่งสองสาม นี่ฮะน้ำกระจาย วันนี้อยู่กันที่อู่แมนแตรลมครับพบกับชุดท็อปที่สุด ในวันนี้นะวันนี้เป็นรถกระบะไททันนะครับยกสูงด้วยเกียร์โฟด้วยนะครับ ได้เป็นถังอลูมิเนียม 20 ลิตรแล้วก็ปั๊ม 2 สูบครับ ชุดเดนน้ำแล้วก็ดักน้ำอัตโนมัติชุดนี้นะครับแล้วก็ นี่ฮะ แต่ด่วนโม2โซลินอยตัวสุดของที่ร้านครับ คือวันนี้ได้ชุดสุดของที่ร้านทั้งหมดครับพี่ชายจองคิวตั้งแต่ต้นเดือนเนาะกว่าจะได้มาติดนะครับก็วันนี้ปั๊มนะครับเป็นปั๊ม2สูบนะครับพี่ชายไม่ได้ติดยางอะไรเนาะเราทำฐานให้นะครับตรงนี้นะ
สำหรับปั๊ม
การันตีในเรื่องของความแข็งแรงพี่นะโหนแล้วยังไม่เป็นไรเลยนะครับ พี่ชายไปติดไฮโดรเจนมานะครับเขาบอกว่าจะทำให้ประหยัดน้ำมันแล้วก็รถวิ่งเร็วขึ้นซึ่งจะเอาลมนะครับจากถังลมแล้วก็ปั๊มลมชุดนี้นะครับไปช่วยนะครับในเรื่องของการเป่าอากาศนะครับเข้าไปในตัวไฮโดรเจนของลูกค้าเนาะชุดนี้ก็ตอบโจทย์คือนะครับลมที่ออกไปเนี่ยจากถังอลูมิเนียมเนี่ยแน่นอนครับไม่ใช่ลมที่เป็นสนิมแน่นอนนะครับเป็นลมที่บริสุทธิ์แน่นอนครับแล้วก็อีกอย่างครับระบบน้ำเราต้องจัดการให้พี่เขาอย่างดีอย่างเช่นชุดนี้ครับเราดักน้ำนะครับนะเราดักน้ำก่อนที่จะเข้าถังลมครับแล้วก็เวลาตัดลมทุกครั้งนะครับ น้ำจะถูกปล่อยนะครับจากกระบอกเนี่ยนะครับมาตรงนี้เลยปล่อยฟู่ออกมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ตอนนี้ปั๊มทำงานแล้วครับ เสียงปั๊มก็จะประมาณนี้ครับไม่ดังมาก ลักษณะการทำงานนะครับปั๊มนะครับปั่นลมออกมา ซึ่งจะไปดักน้ำ ก่อนที่จะเข้าถังโดยตัวดักน้ำตัวนี้นะครับ เห็นไหมพี่ๆสังเกตเหรอ เนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับเขาจะมีละอองเนาะ แล้วก็จะมีน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะเอาลมเนี่ยผ่านสายนี้นะครับเข้าไปที่ตัวถังตัวนี้ผ่านตัวกระลมย้อนกลับนะครับเพื่อไม่ให้ลมไหลไปที่หัวปั๊มอีกทีนึงนะครับ แล้วก็มาเก็บอยู่ในถัง เมื่อแรงดันที่ 150 psi นะครับตัวดัดลมอัตโนมัติตัวนี้นะครับจะทำงานโดย เขาจะดึงน้ำนะครับจาก ตัวกองดักน้ำตัวนี้นะครับมาทิ้งอัตโนมัตินะครับทิ้งแบบไหนเดี๋ยวผมพามาดูพี่ๆดูช่องนี้ไว้นะครับมันมีรอยน้ำเห็นไหม เดี๋ยวผมพามาดูทิ้งแบบไหน หนึ่งสองสาม นี่ฮะน้ำกระจาย <laughs> นี่แหละครับ คือทิ้งแบบนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงแตรกันนะครับ ว่าจะสุดขนาดไหนเนาะ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะครับ ถังไฮโดรเจนของพี่ชายเนาะ แล้วก็ทำงานร่วมกับชุดปั๊มชุดถังของแมนแบบไหนนะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนเราตอบโจทย์ให้แน่นอนครับ นี่ครับเขาเรียกว่าถังไฮโดรเจนนะครับของพี่ชายเนาะไปติดมานะครับ เพื่อที่จะให้รถ วิ่งได้ดีขึ้น จุดระเบิดเผาผลาญได้หมดจดนะครับ แล้วก็ ของแมนแตรลมมันประยุกต์ได้แบบไหนนะครับ ก็คือ พี่ชายบอกว่าให้ใส่ลมไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเอาเข้าถังดักน้ำใช่ไหมพี่
Reactor
ถัง reactor นะครับ เข้าไปที่ถังตัวนี้ของพี่ชายเนาะ ซึ่งจะทำให้ มีอากาศเข้าไปเยอะขึ้น และมันจะเผาไหม้หมดจดมากขึ้นใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็เลยใส่ solenoid ตัวนี้ให้ครับ ซึ่งลมเนี่ยที่จะใช้เนี่ยไม่ได้ใช้เยอะครับ เราก็เลยใช้ติดตั้งตัวรีลมตัวนี้ให้ ซึ่งสามารถปรับลม ให้มันอ่อนให้มันไปเร็วได้ ให้มันเบาได้นะครับ ก็เลยติดตั้งให้แล้วก็ข้อต่อที่เราให้นะครับ เราทำให้อย่างดีเนาะฝั่งนี้ลมมาจากถังนะ อันนี้ฝั่งนี้ลมออกไปที่ตัวนี้ครับ เนี่ยที่ตัวนี้แล้วลมจากตรงนี้เข้าไปตัว reactor นะครับของพี่ชาย น่าจะตอบโจทย์พี่เขาได้มากนะครับ ขอขอบคุณพี่ชายนะครับ มากๆนะครับ มาจากพระราม2มาแต่เช้าเลยนะครับนะ โอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบงานแบบนี้ก็ติดตามแมนแตรลมได้นะครับนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ